สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับกาเก้า Official ยู มาต่อกันที่ EP 2ไอ้ส่วนไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องไปจดน้ำมันเป็นเทพตัวประกอบอ้วนๆ ไปกันเลยดีกว่า ถ้าคลิปนี้ยาวเกินไป EP 3อาจจะยาวสักหน่อยนะ เพราะว่า ตอนนั้นเพื่อนเล่นไปเพื่อนบอกว่ามันด่านเยอะไปหน่อย ฮะ โอ้ยแท่นอะไรวะเนี่ย ท่านผู้ชมให้ผมแตะดีไหม ถ้าให้แตะขอคนละไลค์ถ้าไม่ให้แตะ ก็คอมเมนต์นะครับ ไปมีคนกดไลค์ละ โอเคครับก็ตามนั่นเลยครับ ระเบิด เดินตัวแบบชิวๆ อันนี้ขอกระโดดข้ามสิ เดี๋ยวรอ ไม่ใช่นี่มันห้อง <laughs> รอถึง save point โอเคนะครับท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวจะ ผ่านไหมเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อย ฮะ ยังไม่ได้ตั้งตัว นี่โถขี้เหรอ โอ้โหโถขี้มีกระดูกสุดยอด อะไรกันเนี่ย ไปกันต่อ วิ่งมั่วสวยมาก เยี่ย เยี่ย เทปออบบี้แบบดรีมอ่ะ โอ้วันนี้จำแม่สาว ติดคุกเหมือนกันเหรอแล้วทำไมชุดมันไม่มีวะ ไอ้สิ นั่นผัวเหรอ อกหักอีกแล้วไงฉัน อกหักอีกแล้ว ถ้านายตายนะฉันจะมีรับประกันให้ ฮะ สาวไปตามเฉย อ้าว เรือมันไปแล้วไม่ ไอเรือด้วย โอ้วิ่งหนีเรือ นี่ ใช่ไหม มียาวด้วยนี่ไม่เอาขึ้นมา ใช่ไหม เดี๋ยวเอ้ยอยู่ในนั่นแหละไป ไปกันต่อ ท้องฟ้าอิสระ เลเวล 4 รูฟท็อป แสงไฟจะโดนยิงตายเหรอ คิดว่าฉันกลัวเหรอฉันนี่แหละจะผ่านแบบดิจิตอล พลัง โอ้ไม่ยากเอ้ย แง่แง่โลแบบดิจิตอลโลแบบดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ยอะ อย่านำไปใช้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย เราใส่ระบบแบบดิจิตอลมันยิงโดนอีกเหรอ สบาย ไฟฟ้าลัดวงจร ไป เฮลิคอปเตอร์มารับฉันเร็ว ไปเลยเจ้าเฮลิคอปเตอร์น้อย ดูสิมันจะมาใช้วิธีไหน เลเวล5 Crash Landing อ้าว ไม่นะเฮลิคอปเตอร์พังแล้วเหรอ นอนแค่แป๊บเดียว พัง นกน้อย ข้างล่างนี้ตำรวจรอเลย คิดเหรอว่าจะลงไปแบบง่ายๆฉันนี่แหละ คือผู้มีไฟฟ้า จับฉันไม่ได้นะสิ เจ็บ เจ็บ ยาฮู อุ้ย สนิมเคลอะ เจ็บ เจ็บเอ้ย น้ำปรสิต อันสีเขียวอันงดงาม เทพไป ฮ่าฮ่าฮ่า จุ๊บ ไปสู่อิสระ อิสระแล้วไง เย้ในที่สุดก็อิสระแล้ว แห่งจอมืด ตำรวจอีกแล้วล่ะ โอ้เสียงโคตรดัง นี่มันสถานีแล้วนะ ดังยังวะ เป็นไงล่ะซุ่มซ่ามเกินเหตุ อืม ฟะ เฮ้ยสวัสดีพี่เบิ้ม อะไรอ่ะ โอ้ย ฮ่าฉันขอหน่อยสิ เอาตีหัวพี่เบิ้มเลย ไปละเก็บไปละโดนจับคุกมาแล้วก็เจอใจนี่ต่อ ขุดทิ้ง โอ้ยลาวาอีกแล้ว ไป เลเวล8 Life Work แล้วทุกคน เราก็น่าจะจบกันเพียงแค่เท่านี้ ใครที่เข้ามาดูก็ขอคนละไลค์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ โอเคไปละ บ๊ายบาย